สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อมค่ะ หัวหน้าที่ปรึกษาการขายห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ ในวันนี้นะคะอ้อมก็จะมาแนะนำค่ะวิธีการตั้งค่าการเตือนเข้าเช็คระยะนะคะ ที่ศูนย์บริการหลังจากคุณลูกค้าได้ออกรถไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะนำรถ X Series สี่ประตูคันสวยคันนี้นะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้ารับชมกันนะคะ เชิญค่ะค่ะ เมื่อเราขึ้นรถมาแล้วนะคะ เราก็ต้องปิดประตูนะคะ ให้สนิทก่อนนะคะ เมื่อเราปิดประตูให้สนิทนะคะ เราก็นำมือค่ะ ตรงนี้นะคะ มากดไว้ กดค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดสวิตช์ที่ Push Start นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ จะมีคำว่าโหมด เอ ซี ซี ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม นะคะ พอขึ้นหน้าจอตัวนี้ เราก็กดค้างไว้นะคะ อีก หก วินะคะ ค่ะ เมื่อกดขึ้นมานะคะ หก วิแล้วก็จะมีตั้งค่าระยะเวลาขึ้นมานะคะ มี เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ให้ลูกค้าเลือกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ ตกลงยืนยันค่ะ หลังจากนั้นหน้าจอถัดมาก็จะเป็นตั้งค่าระยะทางค่ะ ให้เราเลือกที่คำว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ กดปุ่มยืนยันนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดสวิตช์นะคะ ดับได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะ ว่าที่เราตั้งค่าไปเนี้ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็กดสวิตช์ขึ้นมานะคะ สองครั้งค่ะ หลังจากนั้นจะมีไฟเตือนที่หน้าจอขึ้นมานะคะ คุณลูกค้า พอมีไฟเตือนขึ้นมานะคะ เราก็เลื่อนนะคะ ลูกศรนะคะ ไปที่การตั้งค่านะคะ เมื่อมาเจอการตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มยืนยันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกนะคะ ที่การบำรุงรักษารถนะคะ ค่ะ เราก็กดที่การบำรุงรักษารถนะคะ กดยืนยันค่ะ แล้วก็เลือกคำว่ากำหนดเข้ารับบริการนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ การตั้งค่าที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือกำหนดเข้ารับบริการครั้งต่อไปค่ะ ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ หรือว่าพูดภาษาบ้านเราก็ หก เดือนนั่นเองนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย